MGT สร้างการเติบโตเกาะกระแส EV บริษัทเมกาเคมประเทศไทยจำกัดมหาชนนะคะ ประกอบธุรกิจบริการจัดจำหน่ายและให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเคมีภัณฑ์แบบครบวงจร ให้กับลูกค้าซึ่งเป็นบริษัทผู้ผลิตในอุตสาหกรรมต่างๆ ภายในประเทศไทยเป็นหลัก โดยสินค้าหลักของบริษัทก็จะเป็นส่วนผสมในเคมีภัณฑ์ที่จำเป็นต่อการผลิตสินค้าในอุตสาหกรรมต่างๆ ภายในประเทศ ซึ่งบริษัทเนี่ยมีกลุ่มลูกค้าอยู่ในหลายอุตสาหกรรมนะคะ ได้แก่อุตสาหกรรมสี อุตสาหกรรมรถยนต์ อุตสาหกรรมก่อสร้าง อุตสาหกรรมพลาสติก อุตสาหกรรมอาหารและยานะคะ ถัดมาก็จะเป็นโครงสร้างการถือหุ้นของกลุ่มบริษัทและประเภทธุรกิจนะคะ Megachem Thailand Public Company Limited ก็ได้เข้าถือหุ้น Megachem พลัส ในปี สองพันสิบแปด สัดส่วน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นประเภทธุรกิจเกี่ยวกับการนำเข้าและจัดจำหน่ายเคมีภัณฑ์ประเภทเอทานอล แปรสภาพจากถ่านหินนะคะ แล้วก็มาจัดจำหน่ายในอุตสาหกรรมต่างๆ ที่มีการใช้เอทานอลเป็นส่วนผสม อย่างเช่นน้ำหอมนะคะ โดยเอทานอลที่แปรสภาพจากถ่านหินเนี่ย มันจะไม่มีกลิ่นเหมือนเอทานอลที่แปรสภาพจากอ้อยแล้วก็มันสำปะหลังนะคะ และถัดมาค่ะในปี สองพันสิบแปด บริษัทก็เข้าไปถือหุ้นใน Megachem (Myanmar นะคะ โดยมีสัดส่วนการถือหุ้น ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ประเภทธุรกิจเนี่ยก็จะเป็นซื้อมาขายไปในสินค้าอุตสาหกรรมวัสดุก่อสร้างนะคะ อุปกรณ์โรงพยาบาลและก็เกษตรกรรม และในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ บริษัทเนี่ยได้มีการ M&A กับบริษัท กรีน ลีฟ เคมีคอล จำกัด โดยมีสัดส่วนการถือหุ้นที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ประเภทธุรกิจนี้ก็จะเป็นการนำเข้าและจำหน่ายวัตถุดิบเคมีสำหรับผลิตเครื่องสำอาง ผลิตภัณฑ์ดูแลร่างกาย อาหารเสริมและยานะคะ รวมถึงการทดสอบประสิทธิภาพและความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง และสินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆด้วย และในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ บริษัทเนี่ยได้มีการ จอยเวนเจอร์ กับบริษัท เมกา ฟูจิ กราไฟท์ นะคะ โดยมีสัดส่วนการถือหุ้นที่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ประเภทธุรกิจเนี่ยก็จะเป็นการวิจัยและพัฒนาแร่ Graphite ผลิตแปรรูป ซื้อขาย นำเข้าและส่งออก ซึ่งแร่ Graphite นะคะ รวมทั้งผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากแร่ Graphite สำหรับอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้อง ถัดมาจะเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่จำหน่ายในอุตสาหกรรมต่างๆนะคะ กลุ่มแรก Performance Coating ผลิตภัณฑ์หลักก็จะเป็นสีพลาสติก หมึกพิมพ์ สีบ้าน สีอุตสาหกรรม วัสดุก่อสร้าง ปูน แล้วก็ End User ก็จะเป็นกลุ่มวัสดุก่อสร้าง ยานยนต์ เครื่องใช้ไฟฟ้า ปูน และกาวยาแนวนะคะ กลุ่มที่สองก็จะเป็น Polymer and Advanced Polymer Composite นะคะ กลุ่มนี้จะมีผลิตภัณฑ์หลักเป็นเรซิน แผ่นอะคริลิก เม็ดพลาสติก ยางยนต์ End User ก็จะเป็นกลุ่มก่อสร้าง ยานยนต์ วัสดุก่อสร้างเป็นแลกเกอร์ สารเคลือบเงาต่างๆ วัสดุ พี วี ซี ไฟเบอร์กลาส นะคะ รวมถึงสุขภัณฑ์ วัสดุก่อสร้างพวกหลังคา กันสาด ป้าย เครื่องตกแต่งต่างๆ รวมถึงชิ้นส่วนยานยนต์นะคะ กลุ่มชิ้นส่วนยานยนต์ที่เป็นชิ้นส่วนพลาสติกนะคะ รวมถึงภาชนะอะคริลิกที่เป็นกล่องพลาสติกใส กลุ่มต่อมาก็จะเป็น Oil and Gas ถัดมาเป็นกลุ่ม Lifestyle Biotech นะคะ กลุ่มนี้เนี่ยก็จะเป็นของบริษัท Green Leaf Chemical เพื่อขยายฐานลูกค้าในอุตสาหกรรมเครื่องสำอาง ผลิตภัณฑ์ดูแลร่างกายอาหารเสริมยาพวกนี้นะคะ แล้วก็ถัดมาจะเป็น Surface Technology นะคะ กลุ่มนี้เนี่ยก็จะมีผลิตภัณฑ์หลักเป็น น้ำยาทำความสะอาดผิวโลหะ แล้วก็น้ำยาล้างชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะคะ End User เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มยานยนต์นะคะที่เป็นชิ้นส่วนโลหะ รวมถึงเครื่องจักรอุตสาหกรรม แล้วก็ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ด้วย ถัดมาสัดส่วนรายได้ตามกลุ่มผลิตภัณฑ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ กลุ่มแรกเนี่ยก็จะเป็น Lifestyle Biotech ซึ่งมีสัดส่วน สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ตรงนี้ก็จะเป็นบริษัท Green Leaf Chemical นะ เพื่อขยายฐานลูกค้าในอุตสาหกรรมเครื่องสำอางนะคะ กลุ่มที่สองเนี่ยก็จะเป็น Polymer and Advanced Polymer Composite มีสัดส่วนเนี่ย ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ก็จะเป็นพวกผลิตภัณฑ์เรซิน อะคริลิก เม็ดพลาสติก ยางยนต์นะคะ กลุ่มที่สามเนี่ยก็จะเป็น Performance Coating ก็คือสี สีน้ำพลาสติก หมึกพิมพ์ สีบ้าน สีอุตสาหกรรม วัสดุก่อสร้าง โดยมีสัดส่วน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ Surface Technology มีสัดส่วน สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำยาทำความสะอาดโลหะ น้ำยาล้างชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะคะ แล้วก็ Oil and Gas หกเปอร์เซ็นต์ และอื่นๆ สองเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ และบริษัทจะมีแผนการเติบโตต่อไปยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ บริษัทเนี่ยก็มองหาการ M&A กับธุรกิจใหม่ๆ ที่ MGT ยังไม่มี และยังได้คุยกับกลุ่มบริษัทที่น่าสนใจเกี่ยวกับ Biotech เช่น บริษัท Green Leaf Chemical เนี่ยเพื่อขยายฐานลูกค้าในกลุ่มเครื่องสำอาง ผลิตภัณฑ์ดูแลร่างกาย อาหารเสริมและยาอะไรพวกนี้ แล้วก็บริษัทเนี่ยยังได้เป็นตัวแทนจำหน่ายโปรตีนที่ทำมาจากแมลง เป็นเทคโนโลยีใหม่นะคะ ขายในอาหารสัตว์ หมาแมว ราคาพรีเมียม แล้วก็สัตว์น้ำอย่างเช่นพวกกุ้งปลานะคะ เป็นการขยายธุรกิจใหม่ของ MGT คาดว่าจะเริ่มขายสินค้า Launch Product ใหม่ได้ในช่วงไตรมาสสี่นี้นะคะ และบริษัทมีแผนจะสร้างการเติบโตยังไงในอนาคตไปดูกันค่ะ อันดับแรกเลยบริษัทเนี่ยได้ร่วมมือกับบริษัท เมกา ฟูจิ กราไฟท์ ผลิตขั้วแบตเตอรี่ EV นะคะ โดยได้เช่าพื้นที่ที่นิคมปิ่นทองสาม จังหวัดชลบุรี สี่ไร่ด้วยกัน กำลังสร้างโรงงานด้วยพื้นที่ สองพันเจ็ดร้อย ตารางเมตร แล้วก็เริ่มติดตั้งอุปกรณ์ แล้วก็เริ่มผลิตขั้วแบตเตอรี่เนี่ยในช่วงไตรมาสสี่ เดือนพฤศจิกาธันวาของปีนี้เลยนะคะ โดยคาดว่าน่าจะเริ่มรับรู้รายได้ในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นต้นไป ในส่วนของแบตเตอรี่ EV เนี่ย Graphite ก็มีบทบาทสำคัญในปัจจุบันเป็นอย่างมากเนี่ยเพราะมันทำหน้าที่เป็นโฮ lithium-ion สำหรับขั้วไฟฟ้าลบนะคะ Graphite เนี่ยก็จะเป็นตัวจำกัดหรือปกป้องแบตเตอรี่ ในขณะที่มีความร้อนสูงจนเกินไป จะช่วยป้องกันอันตรายจากความร้อนได้ และ Graphite เนี่ยก็เป็นวัตถุดิบที่นิยมมากๆ แล้วก็คุ้มค่าที่สุดในการนำมาเป็นขั้วไฟฟ้าสำหรับแบตเตอรี่นะคะ ด้วยเหตุผลนี้เนี่ย Graphite เนี่ยเลยถูกนำมาทำเป็นแบตเตอรี่แบบชาร์จเร็ว อย่างเช่นแบตเตอรี่สมาร์ทโฟนนะคะ ส่วน Graphite ชั้นเดียวทรงรังผึ้งสองมิติที่เรียกว่า Graphene ก็จะเป็นตัวนำไฟฟ้าที่มีขนาดใหญ่สามารถจุได้เยอะ แล้วก็มีน้ำหนักเบาด้วย และใช้เวลาในการโหลดที่สั้นลงนะเหมาะกับการนำมาผลิตขั้วแบตเตอรี่รถยนต์ EV ในปัจจุบัน และล่าสุดนะคะบริษัทเนี่ยได้ทุ่มงบ เจ็ดสิบ ล้านเข้าลงทุนในธุรกิจผลิต silica aerogel and Thermal Blades ในประเทศสิงคโปร์ โดย MGT มีมติประชุมกรรมการบริษัทอนุมัติให้ลงทุนในบริษัท JIOS Aerogel Holdings ที่จัดตั้งในประเทศสิงคโปร์นะคะประกอบกิจการผลิต silica aerogel and Thermal Blades แล้วก็ใช้สำหรับแบตเตอรี่รถยนต์ EV นะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของข้อมูลซิลิก้านะคะ silica aerogel เนี่ยมันก็จะเป็นฉนวนกันความร้อนที่ดีที่สุดในปัจจุบันนะคะเนื่องจากว่าภายในโครงสร้างเป็นรูพรุนๆเล็กๆ ขนาดเล็กนาโนเมตรจำนวนมากมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะทำให้การถ่ายเทความร้อนผ่านซิลิก้าเนี่ยเกิดขึ้นได้ช้าแล้วก็น้อยมากๆ เหมือนความร้อนมันจะผ่านได้ช้าลง แล้วก็ผ่านได้น้อย ด้วยความหนาเพียง สามถึงสี่ มิลลิเมตรนะคะ silica aerogel เนี่ยก็สามารถใช้ทำเป็นฉนวนกันความร้อนที่มีประสิทธิภาพสูงได้เป็นอย่างดี โดย silica aerogel ของบริษัท JIOS เนี่ยเป็นวัสดุน้ำหนักเบาพิเศษนะคะ ซึ่งหนักกว่าอากาศเพียง สี่ เท่านะ อากาศก็เบามาก แล้วก็มีค่าการนำความร้อนที่ต่ำที่สุดในระดับอุตสาหกรรมนะ ช่วยปกป้องการระบายความร้อนของแบตเตอรี่ได้ดีด้วย คงคุณสมบัติทนไฟ แล้วก็ทนความร้อนได้สูงถึง หนึ่งพันสองร้อย องศานะคะ กันน้ำและความชื้น ลดทอนเสียงและการสั่นสะเทือนได้ดี แล้วก็มีคุณสมบัติดูดซับพลังงานได้ดีด้วย ในส่วนของ Thermal Blades เนี่ยก็จะช่วยจำกัดการแพร่กระจายความร้อนจากเซลล์สู่เซลล์ด้วยค่านำความร้อนที่ต่ำนะคะ เพิ่มความหนาแน่นให้พลังงานของแบตเตอรี่ แล้วก็กักเก็บพลังงานได้มากขึ้น แล้วก็ชาร์จไฟได้เร็วขึ้นด้วย และนี่ก็เป็นนวัตกรรมของบริษัท JIOS Aerogel Holdings นะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็มีคนนิยมใช้รถ EV เพิ่มมากขึ้น แต่ก็ยังมีความกังวลในเรื่องของแบตเตอรี่ เพราะว่าบางทีถ้าขับรถไปนานๆน่ะ แบตเตอรี่มันร้อนใช่ไหม แล้วเกิดไฟไหม้ขึ้นมาก็แย่เลยนะ แล้วล่าสุดเนี่ยก็มีข่าวมาว่ารถ EV ไปจอดชาร์จแบตเตอรี่ที่หน้าห้างก็เกิดไฟไหม้เหมือนกัน ตรงนี้มันก็น่าจะเกิดมาจากตรงขั้วแบตเตอรี่ เพราะมันมีไฟมันเกิด spark ขึ้นมาใช่ไหมคะ แล้วบริษัท JIOS Aerogel เนี่ยเขาก็มีนวัตกรรมในการใช้ silica aerogel แล้วก็ Thermal Blades มาช่วยในเรื่องของฉนวนกันความร้อนนะคะ ซึ่งตัวฉนวนกันความร้อนเนี่ยสามารถ ทนความร้อนได้สูงถึง หนึ่งพันสองร้อย องศา แล้วก็นวัตกรรมของเขาเนี่ยจะช่วยกักเก็บแบตเตอรี่ได้มากขึ้น แถมชาร์จแบตได้เร็วขึ้นด้วย อันนี้ก็ถ้าเกิดใครสนใจก็ไปดูในเว็บไซต์ของบริษัทได้นะคะเนี่ย JIOS Aerogel นะคะไปดูได้ ผลิตภัณฑ์เขาเป็นยังไง ที่มาที่ไปของบริษัทเป็นยังไงนะคะเกี่ยวกับบริษัท EV อะไรพวกเนี้ยเนี่ยไปดูได้นะแบตเตอรี่แล้วก็ผลิตภัณฑ์เนี่ยมันจะป้องกันความร้อนนะคะได้ดี นอกจากจะกันความร้อนได้ดีแล้วเขายังลดทอนเสียงลดการสั่นสะเทือนได้ แล้วก็กันความชื้นได้อย่างดีด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่น่าสนใจเลยทีเดียว ใครที่สนใจอยากจะเข้าไปศึกษาเนี่ยก็ไปดูในเว็บไซต์ของบริษัทได้นะคะเนี่ย JIOS Aerogel ของประเทศสิงคโปร์นี่เกี่ยวกับ EV แบตเตอรี่ EV โดยตรงเลยนะคะเอาละค่ะ คลิปนี้นะคะก็ถือว่าเป็นข้อมูลคร่าวๆแล้วกันเนาะถ้าใครสนใจก็อย่าลืมไปทำการบ้านต่อไปศึกษาเพิ่มเติมนะคะว่าเออบริษัทมันจะโตได้จริงไหมจากที่ลงให้ข้อมูลมาเนี่ยหรือจะไปหาอะไรเพิ่มเติมที่เขาจะทำให้บริษัทโตได้อีกอะไรแบบเนี้ยนะคะหรืออาจจะมีความเสี่ยงอะไรบ้าง ความเสี่ยงของบริษัทก็จะเป็นพวกนำเข้าส่งออกก็จะมีในเรื่องของค่าเงินบาทใช่ไหมคะก็จะมีความผันผวนเนาะสนใจก็ไปทำการบ้านต่อด้วยตัวเองนะคะ และถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า Duang Money สวัสดีค่ะ